โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม Black leopard Alpha นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมไปดูรถสายพานนะฮะซึ่งเขาเปลี่ยนมาได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะเดี๋ยวขอเล่ากันเขาเปลี่ยนมาได้เดือนหนึ่งแล้วมันเกิดใช้งานไปเนี่ยมันขาดนะฮะ มันไวไปนะฮะสำหรับรถที่เปลี่ยนนะผมว่าเดือนหนึ่งนี่มันไวไปนะฮะก็ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเปลี่ยนมาหรือเปล่านะ แต่ดูจากสภาพสายพานเนี่ยผมเอาทิ้งไปแล้วนะก็ลืมเก็บไว้วันนั้นมันถอดไปอีกวันหนึ่งนะ สภาพสายพานมันเก่านะฮะมันยังเหมือนไม่ได้เปลี่ยนนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไปสังเกตเห็นชุดมูเล่ข้างหลังครับมันมีลูกปืนมันแตกนะฮะไม่ได้ลูกปืนแตกหรอกก็เชิงว่ามันไม่ทำงานแล้วนะครับที่จริงเวลาเราเร่งเครื่องนี่มันจะบีบเข้าบีบออกใช่ไหมฮะ แต่ตอนนี้มันไม่บีบแล้วมันกระด้างเลยนะ ที่เห็นเสียก็คือสายพาน กับชุดมูเล่หลังของมันนี่แหละฮะชุดคลัตช์ตัวใหญ่นะชุดคลัตช์อาจจะไม่เสียหรอก ชุดคลัตช์เดี๋ยวผมจะพาไปแกะดูนะว่ามันสึกอะไรไหมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะว่าไอ้สาเหตุหลักๆมันคืออะไรนะโอเคก็ไม่มีอะไรคลิปนี้เดี๋ยวพาไปแกะแล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันสักนิดหน่อยนะโอเคอ่ะโอเคไปกันเลยครับผม โอเคครับเราก็ได้แกะออกมาไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีชุดชามหน้าเดี๋ยวเรามาคุยชามหน้านะ ซึ่งชามหน้านะครับ มันจะเป็น ไม่เสมอกันมีอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ แต่เขายังไม่มีตังค์นะก็ต้องใช้นะฮะโอเค ถ้าถามว่าจะดั้นด้นใช้ต่อไปได้ไหมก็ใช้ได้อยู่นะ สำหรับคนไม่มีตังค์นะก็โอเค ก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะมันก็ใช้ได้มันก็ไม่ได้สึกเยอะนะ ถ้าไม่สบายใจก็ควรจะเปลี่ยนนะไอ้ตัวนี้นะฮะ เพราะว่า มันก็จะทำให้กินสายพานไม่น่ากินสายพานไม่เท่ากันนะ ตอนเวลามันเร่งเครื่องนะ ชามตัวในนะฮะ เหมือนกันนะครับมีร่องเหมือนกันตรงนี้นะฮะ ไม่เสมอบางคนก็ไปปาดนะไปปาดเล่นกันปาดปรับองศาชามนะ แล้วทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยตอนที่ผมแกะออกมาเนี่ย บูทมัน ทะลักออกมานะครับบูทมันขยับออกมา ซีลอะไรหลุดหมดเลยนะฮะผมก็เอา หาอะไรที่มันพอดีพอดีตีเข้าไปนะตีให้มันย้อนเข้าไปนะ เอาแบบพอใช้ได้ไปก่อนนะแล้วก็เอาซีนตีเข้าไป เหมือนเดิมนะครับ ส่วนร่องนี่ ก็ยังดีอยู่นะครับร่องสายพานเนี่ย ร่องมันนะ เห็นไหมทราบว่าเห็นไหมนะเห็นอยู่นะโอเคผม ร่องมันก็ยังดีอยู่ นะครับ ก็ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรก็เอาล้างแล้วก็เอาทำความสะอาดจระบีทาตรงข้างในนะครับ นิดนึงนะไม่ต้องเยอะนะฮะ จระบีนี่ผมแนะนำว่าน่าจะเป็นจระบีแบบ เฉพาะทางของมันนะฮะเบอร์ของมัน ผมก็ไม่รู้เบอร์อะไรนะแต่มันมีขายอยู่นะ ก็ไปหากันเอานะฮะ โอเค เม็ด ต่อมาก็เม็ดนะฮะ สำคัญเหลือเกินนะครับ ของมีโอนี่ดูเหมือนจะ11 กรัมหรือเปล่านะครับ เม็ดละ11 กรัมนะ ถ้าอยากจะให้เปลืองน้ำมันกว่านี้ก็ ให้มันเบาลงนะมันก็จะเร่งอื้อขึ้นนะเสียงมันก็ จะดังขึ้นนะเสียงเครื่องรถนะฮะ แต่ไม่ดีฮะรอบปลายตกครับผมรอบปลายมันก็วิ่งออกตัวดีฮะกินน้ำมันนะ เม็ดเบานะครับเม็ดเบาก็ลองไปไล่กันดูนะ เม็ดนี้ก็น่าจะใช้ของเดิมนั่นแหละฮะ ที่พูดมานี่ก็ชุดหน้าเนี่ยจะใช้ของเดิมหมดเลยนะ หลังเต่านะแผ่นสไลด์ ก็ดีสภาพ ก็ดีอะนะก็พอใช้งานได้นะ รถเขาขี่ใกล้ๆนะไม่ได้ขี่ไกลนะขี่แถวบ้านนะ กระโหลกคลัตช์เอ้ยกระโหลก เนี่ยกระโหลกคลัตช์นั่นแหละ ไอตัวนี้แพงนะครับไอตัวนี้ เห็นมันอย่างนี้นี่ ไม่ได้ถูกๆนะครับ ลองไปหาราคากันเองนะเพราะว่าบางพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะ เอาไปกลึงนะ กลึงให้มันเรียบนะผมไม่แนะนำให้กลิ้งลายนะกลิ้งลายมันมีปัญหา คือถ้ากลิ้งลายเนี่ยมันจะกินผ้าคลัตช์ตัวนี้นะครับ ผ้าคลัตช์อะไรโอ้อันนี้ก็น่าจะ พังทั้งลูกอะนะฮะอันนี้เดี๋ยวคุยนี่ก่อน อันนี้เนี่ยผมแนะนำถ้าอยากจะแรงก็กลิ้งนะกลิ้งลาย แต่ถ้า อยากจะประหยัดอยากจะใช้นานๆก็ไม่ต้องกลิ้งนะ <laughs> โอเคแต่ก็แพงอยู่ตัวนี้นะฮะ <coughs> ราคาแพงใช้ได้เลยมันแข็งฮะตัวเหล็กข้างในเนี่ยนะครับ โอเคผ่านไปกระโหลกคลัตช์ ต่อมานะ ชุดคลัตช์แรงเหวี่ยงพร้อมมูเล่นะ จะอยู่ในตัวเดียวกันนะ มันจะมีสังเกตจะมีรอยตอกรอยตอกเต็มเลยนะฮะ เต็มเลยส่วนมากประแจร้านทั่วไปก็อาจจะไม่ค่อยมีนะฮะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยซูมไม่ค่อยโฟกัสไม่ค่อยมีนะฮะก็สกัดกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะฮะอันนี้ ผมก็ดูลูกปืนน่าจะแตกหมดแล้วนะเนี่ยเวลาเราบีบนะครับเนี่ย ได้ยินเสียงไหม เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วครับแบบนี้นะ แบบนี้ถ้าเห็นมันหนีบๆอย่างนี้นะครับแล้วเราเอาสายพานฝืนใส่ไปเนี่ย ขาดนะฮะ ขาดแน่นอน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขาดเพราะอะไรนะมันน่าจะไม่มีการเคลื่อนที่นะมันเลยขาด ไอเราก็ไม่เคยแกะดูสักทีนะว่าเวลาตอนถ้ามันกระด้างเงี้ยแล้วเราขับไปมันจะเป็นยังไง แต่จากที่ผมเห็นก็คือมันไม่หนีบอะนะฮะมันไม่ขยับขึ้นขยับลงนะมันสายพานมัน รอบมาสม่ำเสมอก็คือไปอย่างนั้นแหละนะครับ ทีนี้คนแก่เขาไม่รู้เขาก็ขี่ไปเขาก็ไม่รู้เรื่องนะ มันเร่งไม่ค่อยดีเร่งไอ้ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญนะเดี๋ยวเราจะไป รื้อไอ้แกะไอ้ตัวนี้ออกนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรเสียข้างในนะ ไอ้พวกนี้ตัดประเด็นไปเลยนะเขาไม่เปลี่ยนนะครับคุยกับเจ้าของรถละเขาไม่เปลี่ยนนะฮะ 100% เลยนะเขาไม่เปลี่ยนแน่นอนเพราะว่า แค่นี้เขาก็ ไม่มีตังค์ที่จะเปลี่ยนแล้วนะไอ้ตัวนี้แต่สำหรับใครที่ซ่อมเก่งนะก็ลองดูนะครับ แต่ผมดูแล้วมันอาจจะซ่อมไม่ได้นะผมเคย ลองเอามาทำดูไอ้พวกแผ่นอะไรพวกนี้เสียหมดเลยแผ่นข้างในนะครับ อีกอย่าง คลัตช์ก็น่าจะใกล้จะหมดแล้วครับเนี่ยเปลี่ยนน่าจะติดรถมานานแล้วครับ แกะแล้วแกะอีกนะฮะโอเค ลูกปืนก็แห้งหมดแล้วน้ำมันไอ้จระบีแห้งหมดแล้วครับไม่มีอะไรดีแล้วตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันนะว่า เสียหายอะไรบ้างนะไอ้ที่เราจะแกะกันวันนี้ก็คือตัวนี้นะฮะ นี่แหละนะ ไอ้ตุ้มหนักๆเนี่ยโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันฮะโอเค เดี๋ยวจะไม่ดูอีกทีครับผม ยิงออกมาแล้วครับ เดี๋ยวไปนั่งดูกันอีกนะฮะอีกทีนะ เรียบร้อยนะ ค่อนข้างจะเข้ายากนิดนึงนะ ถอด <coughs> เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ก็ยากเย็นพอสมควรนะ เพื่อที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ เห็นข้างในนะฮะว่ามันเสียหายยังไงนะ อย่างแรกเลยนะครับแผ่น ประคองตัวนี้นะฮะ กันไม่ให้ลูกปืนมันหลุดไม่ใช่ลูกปืนนี่เขาเรียกว่าสลักนะ ไม่สลักมันหลุดเนี่ยเยินเลยนะ ตามภาพที่ถอดไปที่เห็นนะ เหมือนจะออกง่ายนะแต่มันก็ไม่ง่าย ผมก็ตัดต่อมาบางส่วนมาให้ดูนะ ซีนนี้ไปแล้วนะซีน นี่เห็นไหม ซีนไม่อยู่แล้วซีนไม่ไหวแล้วนะฮะ เนี่ยไฮไลท์นะครับ เนี่ย การทำงานของตัวนี้มันก็จะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะเห็นไหมมันจะมีรูเฉียงๆรูเฉียงๆตัวนี้อยู่นะฮะ มันก็จะทำงานมันก็จะสไลด์ขึ้นสไลด์ลงนะแบบนี้ แต่นี้ใช้ไม่ได้แล้วผมก็พยายามจะ ถอดมาให้ท่านผู้ชมดูนะว่ามัน เสียยังไงนะ แพงนะตัวนี้ นี่นะฮะ สลักนะฮะ เห็นไหม สลักนะ <laughs> ไม่เหลือนะฮะก็ พังกันไปนะ เดี๋ยวมีอะไรอีก เดี๋ยวจะออกมาให้ดู อีกอันนะเนี่ย อีกอันนี่ <laughs> ยังกิวนะกิวไม่ปานเลยนะ อีกอันนี่ยังกิวนะ ไม่น่ารอด อย่างนี้ใช้ไม่ได้แล้ว รางมันเสีย ไอ้ตรงนี้สึกมากเลยนะครับตรงนี้ เนี่ยล่องสไลด์นะ นี่ฮะพลังหน้าตานี่ซีลหลุดนะ มันจะมีซีลอยู่2ตัวกันจระบีไหลออกนะ ไปโดนสายพาน ก็ <laughs> อย่างที่เห็นฮะ สภาพ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะโอเคขออภัยในบางกรณีนะครับ คลัตช์ล่ะ คลัตช์ก็สึกนะครับสึกไปเยอะนะผมว่าเราเปลี่ยนเป็นก้อนเลยดีกว่าแนะนำนะ แนะนำเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นก้อนเลยนะ ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ชุดคลัตช์หลังสรุปว่าได้เปลี่ยนทั้งหมดนะ เอาแค่นี้ก่อนนะกับสายพาน2อย่างนะเพราะว่า เจ้าของไม่มีตังค์นะถ้าเกิดว่าเราเป็นเกรด A เนี่ยนะครับมันก็จะได้ทั้งลูกปืน ได้ทั้ง มาหมดอะนะฮะ โอเค แต่ลูกค้าก็ confirm ว่าจะเอาเกรด A นะครับ เพราะว่าเอาใช้ไม่ได้ขับไปไหนหนักหน่วงนะ ถ้าจะวิ่งหนักหน่วงก็ต้องเบิกศูนย์นะครับ ดีที่สุดนะครับ โอเคไอตัวนี้นะครับมันจะพองออกมา <laughs> เห็นไหมมันจะมีพองๆออกมานะครับ เนี่ย ไม่เคยโฟกัส นะ พองๆเนี่ยอันนี้ไม่ดีนะครับ ไหนอ่ะไอ้นี่พองๆเนี่ย เห็นไหมครับ นั่นแหละ ก็มีแค่นี้ครับผม เดี๋ยวเรา จะไป ซื้อมาประกอบกันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับ สำหรับมีโอคันนี้นะครับยังไงวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ทำตามประสบการณ์นะแต่ถ้าจะให้รู้หมด มันก็ คงจะพอไปได้นะช่างซ่อมบ้านๆเองนะโอเค วันนี้ก็ได้มานั่งคุยกันนะผมยังไงก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับผม ครับแล้วเจอกัน part หน้าครับผมครับสวัสดีครับผม